สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังและเพื่อนผู้ชมของ อาร์ ที ไอ ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้รายการของเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งท่านให้ความห่วงใยแรงงานไทยในไต้หวันนะครับเดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจคนงานไทย แล้วก็ถือโอกาสมาออกอากาศพูดคุยให้ข้อคิดเตือนใจแก่แรงงานไทยด้วยนะครับท่านผู้นี้ก็คือ ท่านปลัดบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ปลัดกระทรวงแรงงาน ทักทายกับเพื่อนผู้ฟังก่อนดีไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนื่องในโอกาสที่ท่านเดินทางมา เยี่ยมเยียนที่ไต้หวันนะครับแล้วเมื่อวานทราบว่าไป ร่วมกิจกรรม เตะตะกร้อแล้วก็
ลอยกระทง
งานลอยกระทงนะฮะท่านเห็นสภาพการแล้วเนี่ยว่ารัฐบาลที่นี่นะครับ วิธีการคุ้มครองวิธีการให้ความบันเทิงคลายเครียดของคนงานที่นี่รวมทั้งได้พบปะเจอกับคนงานไทยแล้วเนี่ยท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับสภาพการทำงานในไต้หวันเนี่ย
ครับ
เหมาะสมสำหรับคนงานไทยมาทำงานไหมครับ
ก็ต้องบอกตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ผมเห็นแล้วว่าคนไทยเนี่ยนิยมที่จะมาทำงานเป็นแรงงานในไต้หวันเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในวันนี้เองก็ยังถือว่าเป็นจำนวนมากอยู่อย่างที่ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยก็มีคนไทยมาทำงานทั้งประเทศเนี่ยประมาณ หกหมื่นแปดพัน คน
ครับ
นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ทราบก็คือว่าในอดีตก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย คนไทยเราเองก็มีการจัดงานพบปะสังสรรค์กันเนี่ยปีอย่างน้อยครั้งสองครั้ง ประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทงเราก็ทำอยู่ แต่ว่าหลังจากโควิดก็ห่างหายไป
ครับ
เมื่อวานเนี่ยก็คงเป็นครั้งแรกในในรอบปีหลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยก็ได้มีการจัดงานกันขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งทราบว่าสมัยก่อนเนี่ยมาทีคนเป็นหมื่น
ครับ
แต่ว่าคราวนี้อาจจะเป็นพันเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ายังเป็นเรื่องใหม่อยู่
ครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะก็สิ่งที่เราพบก็คือว่ายังพบว่าคนไทยเองเนี่ยเท่าที่ผมเดินพูดคุยสอบถามเนี่ยบางคนอยู่เป็นสิบปี
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นว่าคนไทยเองยังมีความสนใจในการที่มาทำงาน แน่นอนนะครับว่าคนไทยที่มาเนี่ยก็โดยหลักๆเนี่ยก็คงเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือผ่านบริษัทจัดหางานนะครับ ซึ่งพวกนี้เองเนี่ยโดยส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากบริษัทจัดหางานในประเทศไทยส่งมาแล้วเนี่ยที่ผมได้พบเนี่ยก็มีบริษัท ผู้ดูแลบริษัทจัดหางานที่ที่ไต้หวันเหมือนกัน
ครับ
คอยดูแลอีกทีหนึ่ง
ครับ
เท่าที่ผมพบและพูดคุยกับคนเหล่านี้ค่อนข้างสบายใจ เพราะว่าเขาดูแลคนไทยเป็นอย่างดีคือสองด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาชอบแรงงานไทยเนี่ยเเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ คนไทยมีนิสัยที่น่ารัก
ครับ
รับผิดชอบแล้วก็เข้มแข็งในการทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นภาพดีของของคนงานไทยเราเองนะครับก็อีกภาพหนึ่งก็คือพอเวลามีคนเข้ามาดูแลเนี่ยก็จะมีปัญหาน้อยเพราะว่าสิ่งที่ผมพบตลอดเวลาที่ผมมาทำหน้าที่ปลัดกระทรวงเนี่ยก็ยังพบอยู่อย่างเช่นไต้หวันเนี่ยก็มีปัญหาของคนฆ่าตัวตายก็มีความเครียดหรือปัญหาของการใช้ยาเสพติดก็มีอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันซึ่ง
ครับ
เราก็พบว่าส่วนใหญ่เกิดจากคนงานที่ไม่มีคนที่คอยดูแล
ครับ
พอเวลาเขามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะปรึกษาใครมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามมาดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทจัดหางานที่คอยดูแล แล้วก็เป็นผู้ประสานงานอย่างดีซึ่งเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าลำพังเองของกระทรวงแรงงานเองเรามี ที่ปรึกษาแรงงานเนี่ยซึ่งมาดูแลอยู่ที่สองที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไทเปเองหรือที่เกาสงเองเนี่ยกับบุคลากรซึ่งน้อยมาก
ครับ ครับ
ไม่เพียงพอในการจะดูแลคนทั้ง หกหมื่นแปดพัน คนได้
ครับ
ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราก็พบว่าแม้กระทั่งกองแรงงานของไทเปเองเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ประสานแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลอยู่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพบแล้วก็เห็นว่าเรามีการทำงานแบบประสานงานกันดีมาตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งในส่วนของเจ้าที่จากทางไทเปก็ตามนะครับ
ครับ
คนงานไทยก็ตามบริษัทจัดหางานก็ตามแล้วโดยเฉพาะสถานีวิทยุ Rti ซึ่งท่านเองก็ต้องถือว่าเป็นสื่อกลางในการที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับคนไทยทั้งในไต้หวันเองแล้วก็ในประเทศไทยเองหรือแม้กระทั่งในทั่วโลกเองเนี่ยได้รับทราบความเป็นไปของสถานการณ์การใช้แรงงานในประเทศนี้ครับ
ครับ ตอนนี้สถานการณ์ของคนงานไทยที่เดินทางมาทำงานต่างประเทศเป็นยังไงฮะ ไป ทำงานที่ประเทศไหนมากสุดแล้วก็ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยมีนโยบายส่งเสริมไหม ให้การคุ้มครองอย่างไรเพียงใดนะครับ
ครับก็ ที่ผ่านมานะครับก็ในอดีตเนี่ยเราก็มาทำงานในต่างประเทศเยอะมากสมัยก่อนสามสิบปีที่แล้วเนี่ยตะวันออกกลางจะเป็นจุดที่ที่มาเยอะ
ครับ ครับ ครับ
แต่วันนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับวันนี้ณปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ประเทศที่คนไทยยังมีความต้องการมากๆมันจะเป็นอิสราเอลจะเป็นเกาหลีใต้รวมทั้งไต้หวันก็จะเป็นอันดับรองลงมาจะเป็นญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ก็จะมีตลาดใหม่ๆหลายๆหลายๆประเทศเกิดขึ้นเหมือนกันที่ เริ่มมีความสนใจทั้งเขาเองก็ต้องการแรงงานไทย
ครับ
คนไทยเองก็มีความสนใจในการที่จะเดินทางไปนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไต้หวันเองก็ยังเป็นประเทศที่มีคนงานไทยที่ยังมีความต้องการ
ครับ
ที่จะมาทำงานเพราะที่นี่ก็ต้องบอกว่า ค่าแรงสูงกว่าบ้านเราแต่ขณะที่ค่าครองชีพก็พอๆกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ยังจะเป็นประเทศหนึ่งที่ที่คนสนใจนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าประเทศที่ยอดนิยมคงจะเป็นอิสราเอลจะเป็นเกาหลีใต้จะเป็นจะเป็นประเทศหลักๆตรงนี้ครับ
ครับถ้าพูดถึงจำนวนคนเนี่ยตอนนี้ ประเทศไหนฮะไต้หวันหรือว่า
ถ้านับจำนวนทั้งหมดยังเป็นไต้หวันที่ที่ที่มากที่สุดอยู่แต่ว่าอย่างนี้ครับในคำว่ามากที่สุดเนี่ยก็คือหมายความว่าที่ลงทะเบียนที่ถูกต้อง
ไต้หวันอยู่นะครับ ครับ อ๋อ
ปัญหาวันนี้จริงๆเนี่ยก็คือถ้าถามทั้งหมดคือเกาหลี
ครับ
เกาหลีใต้เนี่ยมีคนลงทะเบียนประมาณ สี่ห้าหมื่น คนแต่ว่าไม่ลงทะเบียนแสนห้าหมื่นคน
ครับ อ๋อใช่
นะครับ
ผีน้อยนะฮะ
อ่าครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเนื่องจากประเทศเขาเองก็มีความต้องการแรงงานสูง
ครับ ครับ
แล้วก็ค่าแรงเขาสูง
ครับ
คนงานไทยก็มีความประสงค์ที่จะไปทำงานทั้งที่รู้ว่าไปแบบผิด
ครับ
แต่ว่าคนไทยก็ยังอยากจะไปอยู่ครับ
ครับ คนงานไทยที่มีจำนวนเกือบจะ เจ็ดหมื่น คนในไต้หวันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ ถือว่าเป็นจำนวนที่มากแล้วก็ส่วนใหญ่ทำงานขยันประหยัดอดทนนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนายจ้างนะฮะแต่ก็มีบางส่วนบางคนนะฮะถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยตอนนี้เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเทียบกับ
ครับ ครับ
ยอดจำนวนคนงานไทยแล้วเนี่ยมันก็น้อยนิดนะครับแต่อย่างอย่างน้อยอย่างไรก็ตามเนี่ยคนงานไทยกลุ่มนี้มีบางส่วนที่ไปข้องแวะ
ครับ
กับอบายมุขต่างๆอย่างเช่นว่าเรื่องของการดื่มสุราการพนันนะครับเรื่อง
ครับ ยาเสพติด
เรื่องการระเบียบวินัยในการใช้เงินนะฮะคือใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไม่ไม่ส่งเงินกลับบ้านนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้ กลายเป็นติดหนี้ติดสินนะฮะแทนที่จะเก็บเงินเก็บทองได้
ครับ ครับ
ในส่วนนี้ท่านมีข้อคิดเตือนใจอะไรจะให้คนงานไทยไหมครับในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ในเรื่องการปรับตัว
ครับขอบคุณพี่อโศกมากนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่พูดทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
คือประเด็นปัญหาที่กระทรวงเองก็พบอยู่ในหลายๆประเทศที่คนงานไทยเราไปทำงานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการพนัน
ครับ
ดื่มสุรา
ครับ
หรือยาเสพติดนะครับก็เริ่มเป็นปัญหาเกิดขึ้นจนกระทั่งบางครั้งก็กลายเป็นมีข้อทะเลาะวิวาทต่างๆนานาแล้วก็การปัญหาของการใช้ยาเสพติดเองเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ทำให้เขาเองทั้งคุณภาพของชีวิตก็แย่ลง
ครับ ครับ ครับ
เงินทองที่ควรจะต้องเก็บเอาไว้สำหรับกลับไปดูแลครอบครัวเขาก็ถูกใช้กับสิ่งเหล่านี้ไปยังไม่นับว่าพอใช้ไปมากๆก็เกิดประสาทร้อนเกิดกลายเป็นปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายตรงนี้ก็เป็นข้อห่วงใยมากที่ที่เราพบอยู่ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมต้องต้องเรียน
ครับ
คนไทยทุกคนนะครับที่มาใช้แรงงานในต่างประเทศผมต้องชื่นชมต้องขอบคุณทุกท่านผมพูดตลอดเวลาว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าพวกท่านเองเวลาออกเดินทางมาทำงานในต่างประเทศเนี่ยท่านคิดเพียงแค่ว่าอยากมาทำงานหาเงินเพื่อส่งกลับไปเลี้ยงครอบครัว
ครับ
แต่จริงๆกระทรวงแรงงานไม่ได้มองเช่นนั้น
ครับ
กระทรวงแรงงานมองว่าท่านเองเป็นบุคคลที่มีคุณประโยชน์ต่อประเทศไทย
ใช่
เพราะท่านคือคนหนึ่งที่เป็นคนไทยที่สามารถนำเงินตราจากต่างประเทศเข้ามาพัฒนาประเทศไทยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ เราเห็นคุณค่าเราเห็นประโยชน์จากท่านแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าท่านทำงานด้วยความ มีระเบียบวินัยแล้วก็ไม่เอาเงินเอาชีวิตไปใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ผมเชื่อว่าผมพบนะครับว่าคนไทยจำนวนมากที่มาทำงานแล้วเนี่ยวันหนึ่งเมื่อเขากลับไปเขามีทุนเขามีประสบการณ์เขามีทักษะเขามีความรู้แล้วเขาคิดเป็น พอเขามีเช่นนั้นปุ๊บเนี่ยเขากลับไปประกอบอาชีพหลายคนอย่างเช่นไปทำงานอิสราเอลไปเอาพันธุ์พืชอย่างบางอย่างที่เมืองไทยไม่เคยปลูกอินทผลัม
ครับ
วันนี้ปลูกในประเทศไทยได้แล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยผมเห็นแล้วว่าว่าหลายๆอย่างแม้กระทั่งอย่างคนที่ไปในญี่ปุ่นเองเนี่ยกลับมาเนี่ยก็มาประกอบทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
แล้วก็วันนี้กลายเป็นผู้ส่งออกกลับไป ผมพบวันเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมตามท่านรัฐมนตรีไปที่หอการค้า
ครับ
ผมพบกรรมการหอการค้าท่านหนึ่งท่านบอกว่าเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยท่านก็เป็นแรงงานไทยคนหนึ่งที่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นแต่หลังจากกลับมาเอาความรู้เอาทุนที่กลับมามาประกอบอาชีพจนกระทั่งวันนี้เป็นกรรมการหอการค้า
ครับ ครับ
นั่นคือเขาเป็นนักธุรกิจระดับประเทศ
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นอย่างเงี้ยคือดีใจมากเพราะว่าผมเห็นแล้วนะครับว่าแน่นอนนะฮะทุกท่านเองเนี่ยที่เวลามาทำงานในต่างประเทศเนี่ยท่านต้องใช้ความขยัน
ครับ
ต้องใช้ความอดทนใช้ความใจสู้คือแน่นอนลำบากนะฮะผมผมเชื่อว่าไม่มีใครที่มาทำงานต่างประเทศแล้วสบายลำบากหมดท่านฝ่าฟันความลำบากมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านผ่านแล้วก็คือท่านมีความขยันท่านมีความอดทนมีความใจสู้สุดท้ายคือผมขอเพิ่มคือขอให้คิดเป็น
ครับ
คิดเป็นก็คือตั้งแต่ว่าทำอย่างไรถึงจะใช้เวลาที่มีอยู่ในการเก็บสะสมประสบการณ์ทักษะทั้งหลายนี่เอากลับมาให้กับตัวเองเก็บเงินทองที่ได้จากการทำงานทั้งหลายนี่เอากลับมา
ครับ
แล้ววันหนึ่งเมื่อท่านกลับไปเนี่ยท่านเอาสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาทั้งต่อครอบครัวตัวเองพัฒนาอาชีพตัวเองและสุดท้ายเนี่ยผมเห็นหลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จกลายเป็นว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ที่ทำงานประกอบอาชีพจนกระทั่งเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่และประสบความสำเร็จซึ่งอันนี้ผมดีใจมากนะครับว่าอย่างน้อยคนไทยหลายคนที่วันแรกที่เขามาเขาคงคิดเพียงแค่ว่ามาหาเงินเพื่อกลับไปเลี้ยงครอบครัว
ครับ
แต่วันนี้เขากลายเป็นนักธุรกิจระดับประเทศ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจเพราะฉะนั้นผมก็ฝากเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่พี่อโศกพูดมาเนี่ยก็คือว่าวันนี้ท่านมาท่านได้แน่ๆแล้วคือทักษะประสบการณ์และรายได้จากการทำงานที่เนี่ยผมรู้เลยว่าคนที่มาที่เนี่ยถ้าขยันเงิน โอ ที เยอะ
ครับ
จะเป็นเงินสะสมอย่างดีเมื่อวานเนี่ยผมเจอเจอคนงานที่อยู่ภาคก่อสร้างนะครับ
ครับ
ถามบอกว่าตกลงเป็นยังไงเขาบอกอย่างน้อยเดือนหนึ่งผมก็ส่งกลับบ้าน สามหมื่น
ครับ
ผมดีใจถ้าเขาพูดอย่างเนี้ยเดือนหนึ่งส่งกลับบ้าน สามหมื่น เพราะฉะนั้นนะตรงเนี้ยเราอยากเห็นทุกคน
ครับ
ที่เป็นเช่นนี้ก็ก็ฝากเอาไว้นะครับว่าแน่นอนจริงๆวันนี้สิ่งที่เป็นปัญหาที่เราพบจริงๆคือ ยังมีคนไทยบางกลุ่มเนี่ยที่แสวงหาประโยชน์จากคนไทยด้วยกันเองอย่างเช่น มาชักชวนให้เล่นการพนันมาชักชวนให้ใช้ยาเสพติดอะไรเหล่านี้อันนี้อยากจะประชาสัมพันธ์อยากจะบอกข่าวกับพวกเรานะครับว่าอย่าได้ไปไปคบค้าสมาคมด้วยอย่าได้ไปสนใจเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นคนที่จะมาทำให้เรามีปัญหาและ พูดง่ายๆเสียอนาคต
ใช่ครับ
เราอุตส่าห์เสียเวลาอุทิศตนอุทิศร่างกายมาทำงานแล้วเนี่ยก็อยากให้พวกเราละเว้นในสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะในเรื่องอสุราเนี่ยผมไม่อยากห้ามนะครับเพราะว่าคนไทยเราก็กินพวกผมก็ก็มีบ้างแต่ว่าก็พอควรอย่าถึงขนาดว่าเมาจนกระทั่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันการพนันไม่อยากให้มี
ครับ
ยาเสพติดเนี่ยขอให้ ห่างไกลโดยเด็ดขาดเนี่ยกิจกรรมที่เราวันเราจัดเมื่อวานนี้
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับส่วนหนึ่งก็เราเห็นแล้วเราส่งเสริมการแข่งขันตะกร้อเพราะว่า
ครับ
เราอยากเห็นทุกคนออกกำลังกายนอกจากเราทำงานหนักเหนื่อยแล้วเนี่ยถ้าเรามีเวลาออกกำลังกายเนี่ยมันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้ยาเสพติดเราไม่เล่นการพนันอันนี้ก็จะทำให้ทุกท่านเองเป็นแรงงานที่มีทักษะที่มีคุณภาพแล้วก็ผมเชื่อว่าสุดท้ายท่านจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตครับ
ครับอย่างที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่นะฮะจริงๆแล้วคนงานไทยที่มาทำงานที่ไต้หวันสามสิบกว่าปีนี้นะครับก็มีคนที่กลับไปตั้งเนื้อตั้งตัวแล้วก็ไปทำธุรกิจของตัวตัวเองนะเยอะนะ
ใช่ครับ
อย่างมีเท่าที่ผมรู้คือมีคนงานไทยไปทำธุรกิจคาร์แคร์นะฮะ
ครับ
นำระบบของไต้หวันไปใช้แล้วก็ไปเปิดร้านกาแฟนำระบบไต้หวันไปใช้เปิดร้านชานมไข่มุกนะฮะแล้วก็มีจำนวนมากกลับไปเป็นล่ามนะฮะ
ใช่ ใช่ จริงครับ จริงครับ
เพราะว่าอยู่ในไต้หวันฝึกฝนภาษาจีนได้นะเพราะฉะนั้นคำพูดของท่านเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นข้อคิดเตือนใจให้กับคนไทยพยายามที่จะฝึกฝน
ครับ ครับ
ทักษะและก็ภาษานะฮะ
ครับ
มีปัญหาอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพ
ครับ
คนงานไทยที่เดินทางมาทำงานในไต้หวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในไซต์งานก่อสร้างเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่อายุเฉลี่ยจะประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปนะ
ครับ
บางไซต์งานเนี่ยห้าสิบปีก็มีนะฮะ
ครับ
เขาห้าสิบปีห้าสิบห้าปีถ้าร่างกายอย่างนี้ก็เขาก็ยังรับนะฮะแต่ว่าคนงานไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ
บางทีคือมีโรคความดันโลหิตสูงมีโรคประจำตัวนะ
ครับ
ไม่ได้กินยาเป็นประจำนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดป่วยล้มป่วยขึ้นมาทีไรเนี่ย
ครับ
ก็ถึงอาการหนักแล้วนะครับอย่างสำนักงานแรงงานไทยเท่าที่ทราบเนี่ยก็ต้องส่ง
ครับ
<laughs> คนที่เป็นอัมพาตกลับไปเป็นประจำ
ครับ
ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยขอให้ท่าน ให้ข้อคิดสักหน่อยได้ไหมครับรวมทั้งให้กำลังใจคนงานไทยที่อยู่ในไต้หวันด้วยนะ
ครับ ก่อนอื่นอย่างนี้ครับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงแรงงานผมเองเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการสำนักงานประกันสังคม
ครับ ครับ
เราก็มีโครงการในการตรวจสุขภาพทางด้านหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
เช็คไปเนี่ยสองแสนกว่ารายในสถานประกอบการใหญ่ๆในกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะส่วนหนึ่งเราตรวจเลือดเจอ
ครับ
ความดันเบาหวานต่างๆเหล่านี้อีกส่วนหนึ่งพฤติกรรม
ครับ
นะครับในเรื่องการกินอาหารการไม่ออกกำลังกายการพักผ่อนที่น้อย
ครับ
อันนี้ยังไม่ต้องมาถึงไต้หวันนะแค่ประเทศไทยที่ผมรับผิดชอบเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นความเสี่ยงซึ่งผมให้การบ้านกับทางบอร์ดประกันสังคมต่อไปว่า เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราน่าจะต้องคือปีที่แล้วเราค้นหา
ครับ
ค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงก็พบว่าร้อยคนพบว่าเก้าสิบคนมีความเสี่ยง
ครับ
นั้นตรงนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมให้แนวทางว่าจะต้องหาทางที่จะต้องป้องกันหรือแก้ไขต่อไป
ครับ
เช่นเดียวกันครับผมก็เชื่อว่าคนงานไทยที่มาอยู่ในไต้หวันก็คงมีปัญหาเช่นนี้เช่นเดียวกัน นั้นตรงนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามนุษย์เราเองเนี่ย เราทำงานมาตลอดชีวิตทำงานหาเงินเพราะคิดว่าวันหนึ่งเมื่อเราแก่ตัวลงเราจะมี ทรัพย์สินมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกหลายคนเอาเวลาไปทุ่มเทในการทำงานหาเงินแต่อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องสุขภาพตัวเองไม่ได้ดูแลซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไม่ไม่แตกต่างระหว่างคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยหรือคนไทยที่อยู่ในไต้หวันก็คืออยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองแน่นอนฮะส่วนหนึ่งอาจจะต้องเป็นการเช็คสุขภาพร่างกายประจำปีนะครับใครที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันก็ต้องพยายามที่จะต้อง
ครับ ครับ
ทานยาหรือสิ่งหนึ่งซึ่งจะเป็นสิ่งที่เป็นยาอายุวัฒนะของหมอก็คือการออกกำลังกาย
ได้
และการพักผ่อนที่เพียงพอ
ครับ
สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยฟังหมอพูดเรื่อยๆแต่ว่าเราก็พูดแต่ไม่ทำ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี้ยในเรื่องของการพักผ่อนอย่างเพียงพอการออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพเรา สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อวานที่เรามีกิจกรรมในเรื่องการแข่งขันกีฬาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะบอกทุกคนว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยขอให้ออกกำลังกายถ้ามีโอกาสสามารถที่เล่นกีฬาได้ก็เล่นกีฬาตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องฝากความห่วงใยนะครับเพราะว่าไม่เฉพาะแรงงานที่มาอยู่ในต่างประเทศแรงงานคนไทยก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของการพัฒนาของโลกเรา
ครับ
เรากินอาหารหลายๆอย่างเนี่ยซึ่งมันเป็นผลลบต่อสุขภาพด้วย
ครับ
นอกจากพฤติกรรมอาหารสิ่งแวดล้อมอากาศที่เรามีปัญหาหมอกควันอะไรพวกนี้
ครับ
มันเป็นผลกระทบหมดหมอกควันจากท่อไอเสียเหล่านี้มันทำให้สุขภาพเราเรา เรา เอ่อรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ครับ
นั้นตรงนี้สิ่งที่ต้องคอยฝากเอาไว้ก็คืออยากให้ทุกท่านเองดูแลสุขภาพให้ดีหมั่นออกกำลังกายนะครับและสิ่งสำคัญนอนหลับให้เพียงพอแล้วก็ละเว้นจากอบายมุขอย่างที่เราคุยกันมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง บุหรี่การพนันเหล้าหรือยาเสพติด
ครับ
ถ้าในสิ่งเหล่านี้ถ้าท่านไม่มีเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าตลอดเวลาที่ท่านมาทำงานในต่างประเทศท่านจะนำเอาประสบการณ์ความรู้และทรัพย์สินเงินทอง เอากลับไปพัฒนาครอบครัวแล้วก็ประเทศไทยเราให้คนไทยเรามี สังคมที่มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตครับ
ครับ ก็ขอขอบพระคุณครับที่ท่าน ปลัดบุญชอบนะฮะมาพูดคุยในรายการของเราในวันนี้แล้วก็นำเอาข้อคิดเตือนใจและให้กำลังใจแรงงานไทยคิดว่าท่านที่รับฟังรายการรับชมรายการอยู่ในวันนี้เนี่ย คงจะได้รับประโยชน์อย่างมากนะครับจากคำพูดข้อคิดเตือนใจของท่านนะฮะก็ขอขอบพระคุณครับนะที่ท่าน
ครับ ยินดีครับ
มาแวะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ทักทายกับผู้ฟังนะฮะ
ยินดีครับ ครับ
ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ